ครับกลับมาพบกับสนทนาสถาปัตย์นะครับออกอากาศสดๆทาง @AtDesignChannel ครับสถานีของเราก็มาดึกๆอย่างนี้ครับแต่ว่าอย่าเพิ่งง่วงนอนซะก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้จะเป็นรายละเอียดของงานวิศวกรรมแห่งชาติ 2556 ครับเรากำลังสนทนาอยู่กับดร.ธีรธร ธาราไชยนะครับซึ่งเป็น ประชาสัมพันธ์ให้กับงานนี้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
ครับดร.แบงค์ครับ
ครับ
งานนี้ผมดูจากโบชัวร์แล้วเนี่ยน่าสนใจมากเลย
ครับ
นะครับโบชัวร์ฉบับนี้ก็แจกนะครับ
ครับ
แล้วก็มีรายละเอียดของงานเนี่ยตั้งแต่วันที่ 14 ถึง
ครับ ถึง 17
17 นะฮะ
ครับ เดือนนี้นะ
มีอะไรเป็นธีมงานที่เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังนิด
จริง อยากเล่า ที่มาสั้นๆก็คือว่าตอนแรกทางกรรมการก็คุยกันว่าเอ้ยปีจัดทุกปีแล้วก็ปีนี้เราอยากจะเอาเรื่องอะไรที่
ครับ
ทั้งวิศวกรเองหรือคนทั่วไปน่ามาฟังก็มา
ที่จะชู ขึ้นมา
ทีนี้อันที่หนึ่งก็มีคนบอกว่าเอ้ยปีนี้70ขวบแล้ว
70 ขวบแล้ว
ครับก็น่าจะทำอะไรที่ มันเกี่ยวเนื่องกับความสำคัญของวิชาชีพพัฒนามา70ปีแล้ววิศวกรไทยทำอะไรได้บ้าง
ครับ70 ปีทำอะไรได้บ้าง
อันนั้นก็ อันนั้นเป็นที่มาของส่วนแรกของธีมงานคือเนี่ยธีมงานคือ70ปีวิศวกรรมไทยก้าวไกลไปกับ
ก้าวไกล
AEC
อ่ะส่วนแรก70 ปีวิศวกรไทยทำอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ ครับ
คือทีมงาน
ใช่
นะฮะใน part ที่2นี่ก้าวไกลไปกับ AEC
มันมีนัยยะก็คือว่า คำถามอันที่หนึ่งคือ ทั้งสถาปนิกทั้งวิศวกรเนี่ยอยู่หนึ่งในวิชาชีพที่ต้องเปิด
ฮะฮะ ที่ต้องเปิดคือเปิดให้กับ ไอ
ตามเงื่อนไข
ชาติ อาเซียนเนี่ยนะ
ครับของ AEC
AEC เนี่ยฮะ
ครับทีนี้ สิ่งที่เราเจอเวลาไปประชุมกับประเทศอื่นๆกับเจอคนไทยเองเนี่ยก็คือว่า
คุณเจออะไรมาครับฮะ
ส่วนใหญ่คนไทยเนี่ยมองในลักษณะของเขาเรียกอะไรเหมือนตั้งรับ มากกว่า
เราอยู่ในบ้านแล้วเราคอยรับแขกอย่างนั้นนะฮะ
เวลาคุยเรื่องเปิด AEC ปุ๊บทุกคนคุยว่าเฮ้ยเขาจะมาแย่งงานสถาปนิกเขาจะมาแย่งงานวิศวกรไทยหรือเปล่าแต่
ฮะ ปิดโล่เลยเหรอฮะ <laughs>
ซึ่งมันจะค่อนข้างต่างกับ จริงๆเมื่อกี้เรายกตัวอย่างให้ฟังคือค่อนข้างต่างกับอย่างวิศวกร สิงคโปร์ซึ่งบอกว่า
สิงคโปร์มาเล
เขากลับมองว่าเป็นโอกาสว่าเฮ้ย
สำหรับตัวเขาเอง
กลายเป็นตลาดแทนที่จะหนึ่งประเทศนี่นะ บวกมาอีก9 สมมุติ
ทำไมมองกลับกันอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ แล้วจริงๆต้องถามว่าทำไมวิศวกรไทยไม่มองงั้นบ้าง
จริง ทำไม ไม่มองอย่างนั้นวิศวกรหรือสถาปนิกไทยทำไมไม่มองอย่างนั้น
ครับ ได้ ครับ
กลัวว่าเขาจะมาแย่งงานเรา
ครับ
แต่ว่าอย่างสิงคโปร์นี่มองอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะ
ใช่ครับ และอย่างหนึ่งที่มันสนใจคือผมบอกว่าถ้าบอกว่าแล้วมันไอ้คำว่าก้าวไกลไปกับ
ครับ
AEC เนี่ยก็คือที่มาคือเรามองคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ว่ามันดีหรือไม่ดีหรือว่ามัน
AC เนี่ย ครับครับ
หนีพ้นหรือเปล่ามันไม่พ้นแล้วล่ะยังไงก็ต้องมาแน่นอนไม่ว่าด้วยรูปแบบไหนทำไมเราไม่พยายามที่จะให้วิศวกรไทยเนี่ย
ยังไงเจอแน่ๆอีก 2 ปี ครับ
ก้าวไกลไปกับ AEC หมายความว่าเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับ
วิศวกรไทยสามารถที่จะ ที่จะแข็งแกร่งพอที่จะแข่งขัน
อืม
ในภูมิประเทศได้
ในภูมิภาคของเราได้นะครับ
ครับ ทีนี้เราก็อยากให้ส่วนหนึ่งของงานวิศวกรรมแห่งชาติปีนี้เนี่ย
อืม ครับ
นอกเหนือจากการโชว์นวัตกรรมมันไม่ใช่แค่ว่า
อืม
เราจะต้องใช้โน้ตฮาวจากต่างชาติเท่านั้นมันก็มีบางส่วนซึ่งเกิดจาก R&D ในเมืองไทยแล้วก็พยายามจะบอกให้ทาง
ครับ
ผู้จัดนิทรรศการเนี่ยเอา โน้ตฮาวคนไทย
เอาโน้ตฮาวของไทยนะ
ออกมาหรือแม้แต่ว่า
ที่เด็ดเด็ดอืม
บริษัทอาจจะเป็นบริษัทข้ามชาติแต่ว่ามีสาขาอยู่ในเมืองไทย
อืม ครับ
ก็อยากให้เขาเน้นในส่วนที่เป็นวิศวกรไทย
อืม คือทางผู้จัดงานคือพวกเราเนี่ยคือบอกให้กับ
ครับ อันนั้นส่วนหนึ่ง
พวกนั้นให้
เราอยากให้
มาโชว์ให้มาช่วยกันโชว์อ่ะตรงนั้นก็น่าสนใจนะครับอ่ะ
มาช่วยกันโชว์หน่อย ครับ แล้ว ครับ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นที่สำคัญกว่านั้นก็วิศวกร
อืม
ถ้ามองสมาชิกก่อน
อ่ะ
เราก็เป็นช่วยในการเตรียมความพร้อมว่า AEC แล้วเกิดอะไรขึ้น
อืม
ใบประกอบวิชาชีพถ้าจะข้ามไปทำงานในมาเลเซียสิงคโปร์เวียดนาม
จะทำยังไง
จะเป็นยังไงไอ้ที่
อ่า
เขาบอกว่ามีข้อตกลงเรื่อง
ฮะ
Charter ASEAN Charter Engineer หรือ
ครับ
ถือใบประกอบวิชาชีพในภูมิภาค
ของเราแล้วไปทำที่นู่นไหมเออ
ต้องทำยังไงอันนี้ก็อยู่ในงานสัมมนาเหมือนกัน
เออเออ เออนี่ไม่มีใครรู้เหมือนกันครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็มีหลายๆเรื่องบางส่วนก็เป็นเรื่อง hot topic ซึ่งอาจจะเขาเรียกว่าคนทั่วไปสนใจเรามีกระทรวงพลังงาน
ครับ ครับ
เป็นสปอนเซอร์หนึ่ง
อ่า
เราก็มีเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง solar rooftop
ฮะ
ครับซึ่ง
โซลาร์รูฟท็อปก็เป็นพลังงานแสงแดดนะฮะอืม
อะไรนะเขาเรียกอะไรพลังงานหลังงานพลัง งานแสงอาทิตย์
ครับ
หรือโรงงาน biomass การเปลี่ยนพลังการสร้างพลังงานจากขยะ
ครับ
ครับหรือว่าอย่างการไฟฟ้านครหลวงก็เอา รถ EV คือ Electronic Vehicle
อ่า
ก็ ไม่ใช่ไฮบริดนะคือไม่ใช้น้ำมันเลยก็เสียบปลั๊ก
เป็นรถไฟฟ้าเลย
รถไฟฟ้าเลยก็
ไม่ใช่ไฮบริดคือกินสองอย่างไม่เอาเอาอย่างเดียว
ครับ เอาอย่างเดียวเลยฮะก็เสียบปลั๊กเลยฮะ
เอาไฟฟ้ามา เหรอฮะเสียบปลั๊กบ้านเนี่ยนะฮะ
ก็ ทีนี้มันจะโจทย์มันอยู่ที่ว่าเพราะฉะนั้นกฟน.
<laughs> เออสนุกสนุก
เขาก็เลยเอาปลั๊กมาด้วย <laughs> เอาปลั๊กมาให้ดูว่า
อ่า ครับ ฮะ
ถ้าเกิดสิ่งนี้เกิดจริงเนี่ยลักษณะของถ้าเปรียบเทียบคือ
อ่า การใช้พลังงานตัวนี้อืม
ปั๊มมันจะเป็นยังไงมันจะเสียบปลั๊กยังไง
อ่า อ่าอ่าอ่าปั๊ม
ครับ
แทนแทนที่ปั๊มน้ำมัน
แทนที่จะเป็นน้ำมัน มาเสียบปลั๊ก
เป็นปั๊มไฟฟ้า
ครับอะไรเงี้ยครับ
จะเสียบยังไงตรงไหนอะไรทำอย่างประมาณนี้อืม
ครับ ครับใน ส่วนของ
น่าสนใจครับ
ครับในส่วนของเวทีอย่างทางสภาวิศวกรมาช่วยเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการใบอนุญาต
ครับ ครับ
ก็ยังมีเรื่องของ เปิดมุมมองเราเปิดเวทีให้
อ่า
มีการถกเถียงกันเรื่อง
อืม
โครงการโครงสร้างพื้นฐานซึ่งโครงสร้างพื้นฐานนี่ยังไงกระทบวิศวะแน่นอน
เออ โครงสร้างพื้นฐาน
นะ ครับก็
คือให้เข้ามาถกเถียงกัน
ว่าก็ไม่เชิงก็เปิดว่ามัน
เออเออ
process มันควรจะเป็นยังไงและผลกระทบมันควรจะเป็นยังไงครับ
อืม ครับครับ ครับ
นอกเหนือจากนั้นก็อย่างทางกรุงเทพมหานครก็
ทางกทม
มาช่วยทางกทมก็มา
รู้สึกว่าสนับสนุนด้วยนะครับอ่าฮะ
ครับซึ่ง อย่างนี้สถาปนิกก็มาในตรงโจทย์เพราะส่วนหนึ่งที่จะมาพูดกัน
อืม อ่า คือเรื่องอะไรครับ
คือผังเมืองครับ
ผังเมือง
ก็เป็นเรื่องของผังเมืองครับ
ว่า สีจะเปลี่ยนไหม สีของเมืองจะเปลี่ยนไหมแล้วก็
และอันใหม่เป็นยังไงครับ
<laughs> อันใหม่เป็นยังไงก็อยากจะรู้เหมือนกันนะฮะ
ครับ ประชาชนทั่วไปก็มาถามได้
นะฮะ
ครับ
บ้านของตัวเองอยู่ในเขตไหนสีอะไร
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วก็จริงๆทางกทมเขามีในหัวข้อ ถ้าผมจำไม่ผิดชื่อหัวข้อว่ามหานครอาเซียนคือถ้าเกิดว่า
โอ
ค้นส่วนใหญ่บอกว่าเปิด AEC แล้ว
ฮะ
กรุงเทพมหานครมีโอกาสเป็น เมืองอาเซียน
เป็นเมืองอาเซียนได้
แล้วเพราะฉะนั้นกทมก็พูดว่าใน
มาเรานี่เป็นมหานคร
วิสัยทัศน์ ของกทมเป็นยังไงครับ
อาเซียน กทมเป็นมหานครอาเซียนเลยโอ้โหนี่
ครับแล้ว
นี่ คิดแบบตีกินรวบหมดเลยนะ
อันนี้มันก็เป็น
มันเป็นอันหนึ่งนะเป็นอันหนึ่ง
challenge นะ ครับแล้วก็อีกอันหนึ่ง
ไม่เลวไม่เลวคิดไม่เลว
ก็
ฮะ
สถาปนิกนี่ช่วยกัน <laughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องวิศวกร
ช่วยคิดฮะ ฮะ ฮะ
จริงๆก็คือโดยตรงเลยคือเรื่องความปลอดภัย
ครับ
หรือเรื่องที่คนนึกถึงวิศวกรบ่อยๆก็เรื่องภัยพิบัติ
อ่า ครับ
หรือแม้แต่เรื่องเข้าใจง่ายกว่านั้นก็เรื่องการปรับปรุงอาคาร
อ่า
หรือเรื่องการ
รี
ตกแต่งบ้านครับ
รีโนเวทอาคาร
รีโนเวทอาคาร
ตกแต่งบ้านแบบง่ายๆนะครับ
ครับ ครับครับ
นี่คือหัวข้อ
บางส่วนครับก็มีมากกว่า40หัวข้อครับ
สัมมนา บางส่วน คร่าวๆนะครับ ผมเห็นจากในโบรชัวร์นี้นะครับมีทุกวันครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
นะฮะท่านสามารถที่จะไปลงทะเบียน ต้องเสียตังค์อะไรบ้างไหมหรือบางอย่างเสียบางอย่างไม่เสีย
ส่วน exhibition ฟรีหมด
Exhibition คือด้านบน
ครับ
Challenger เนี่ยฟรีหมด
ครับ ครับ
ท่านสามารถเดินเข้าไป
ครับ
เยี่ยมชมบูธต่างๆได้นะครับ
ส่วนของอบรมสัมมนาที่ห้องจูปิเตอร์ต่างๆที่พี่ว่าเนี่ยก็จริงๆส่วนใหญ่ก็ฟรีโดยเฉพาะหัวข้ออย่าง
ข้างล่างนะฮะ ส่วนใหญ่ฟรี มีอะไรบ้างครับที่ฟรีครับ
โรงงานนิคมอุตสาหกรรมฟรี นวัตกรรมอาคารเพื่อชีวิตฟรีจริงๆมันเป็นเรื่อง Green Building นะครับ
Green Building นะฮะ
โครงสร้างการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนนี่ฟรี
ครับ
มาตรฐานอาคารใหม่ฟรี
ครับ
ก็อย่างเมื่อกี้ลืมพูดไปเรื่องหนึ่ง
ฮะ
อันนั้นไม่แน่ใจฟรีหรือเปล่าเรื่องอย่างที่บอก AEC มาตรฐานไฟฟ้าเราข้ามประเทศอย่างน้อยปลั๊กก็ต่างแล้ว
อันเนี้ยผมแบบมีปัญหามากนะฮะ
ครับ ครับ
ต้องไป
พกอะแดปเตอร์
พักเป็นหัวแบบหัว3รู4รูนะฮะหัวแบนหัวกลม
อันนี้เราพูดเรื่องจับต้องได้แต่จริงๆมันมีเรื่อง
จับต้องได้ ลึกๆกว่านั้นอีก
ลึกกว่านั้นอีกในเชิงวิศวกรครับ
นะครับ ไฟฟ้า AC เป็นยังไง
ครับ อย่างในส่วนของEIA
นะครับ
ผลกระทบจริงๆมันก็ไม่เชิง
EIA นี่คือผลกระทบของสิ่งแวดล้อมซึ่งตอนนี้คุยกันเยอะ
มันก็กระทบวิชาชีพด้วยไงว่า
มันเป็นยังไง ก็กระทบของผมด้วยนะ
ช้าเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ว่าเตรียมแม้แต่โครงการหลายๆอย่างอย่างโครงการโครงสร้างพื้นฐานก็มีทั้ง
มันต้อง
EIA SIA
ครับ
อย่างในเรื่องของส่วนของวันสุดท้ายจะเป็นเรื่องโครงการเมกะโปรเจกต์ในการพัฒนาโครงสร้างการพื้นฐาน
วันสุดท้ายนี่คุณ นั่นฟรีหมด
ฟรีครับฟรีครับ
สัมมนาฟรีทั้งวันเป็นเรื่องนี้ครับ
ครับ ครับ
โครงการเมกะโปรเจกต์ 2.2 ล้านล้าน
ครับ
นะครับพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม
ครับ ครับแล้วครับก็พูดถึง process ที่มัน
ที่เกี่ยวกับงานวิศวกรรม
ที่เกี่ยวกับงานวิศวกรรม แล้วก็แม้แต่ว่า process โดยรวมของมันด้วยนะเรื่องว่ามันจะกระทบสิ่งแวดล้อมกระทบอะไรยังไงบ้างครับครับ
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้รู้สึกว่าคุณพ่อจะเป็นคนบรรยายด้วยนะ <laughs> ผมเห็นชื่อคุณประสงค์ธาราชัย
เอาก็ ครับแล้วก็เราก็เชิญครับ
นะฮะหลายท่านเลยนะฮะ
ครับ ครับสมาคมอสังหาริมทรัพย์ด้วยครับครับ
ซึ่งมีชื่อเสียง ครับ
ก็จริงๆก็อยากให้มากันนะครับแล้วก็
ครับ
มันก็ไม่ได้เนื้อหามันก็ไม่ได้หนักจนถึงขั้นว่าจะมาแล้วไม่รู้เรื่องส่วนคนไหนวิศวกรคนไหนจริงๆมันมีมาตรฐานวันนั้นเราก็มีหนังสือของวสทเอง
อืม อืม อืม
นะครับหนังสือของวสทเองซึ่ง
ครับ
กระทบอยู่แล้วอันนี้เป็นตัวอย่างห้องสัมมนาครับ
อ่า นี่ห้องสัมมนานี่น่าจะถ่ายไว้เมื่อปีที่แล้วหรือปี
ครับ ก็จัดทุกปีนะฮะอันนี้ก็ครับก็เป็นตัวอย่างห้องสัมมนาครับ
อื่นๆปีอื่นๆนะครับ ก็คือห้องก็มีห้องเล็กห้องใหญ่นะฮะ
อันนี้ ครับนี่ 2555
ถ้าเข้ากันไปนะครับ
ครับครับ
อืมครับนี่คืองาน สัมมนาต่างๆผมว่าได้ความรู้เยอะครับท่าน
ครับ
ผู้ชมหรือว่า
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องอาคารเขียวนี่แหละครับครับ
ประชาชนที่น่าสนใจนะครับ เข้ามารับฟังกันนะครับนะฮะ
ครับ
ท่านกลับไปท่านก็ได้อะไรติดตัวกลับไปแน่นอนนะครับ
ครับ
อันนี้บริเวณทางเดินด้านหน้า
ใช่ครับบริเวณโถงด้านหน้า
นะฮะ ภาพของงานก็จะเป็นคล้ายๆลักษณะ
ครับ
แบบนี้
ครับ
นะฮะแต่ว่าเราจัดฮอลเดียวที่ Challenger 3
ครับผม
นะครับ
ครับ
อันนี้น่าจะงานแถลงข่าวไหมฮะ
อันนี้รูปน่าจะเป็นครบรอบเตรียมตอนนั้นเรา
ฮะ
เตรียมครบรอบ70 ปีปีที่แล้วครับปีนี้ก็มีถ้าเป็นสมาชิกวสทมาเราก็จะมีเหรียญ70
ฮะ ครบรอบ 70ปี
ปีแจกให้
เหรอฮะ
ครับครับก็เป็นสัญลักษณ์เหมือนกับโลโก้ไปรับได้ที่งาน
อ๋อไปรับได้ที่งานไปรับที่งานเลยนะฮะรับได้ที่งานนะครับ
ครับ ครับ
สมาชิกนะครับบอกข่าวสมาชิก
ครับ ครับ
ใครเป็นพี่น้องที่เป็นสมาชิกของวสทนะฮะไปรับเหรียญได้ที่
ครับ ครับ ครับ
หน้างานเลย
คนที่ยังไม่เป็นก็สมัครได้นะฮะครับครับที่สมาชิก
ฮะ อ๋อ
ที่
มีจุดลงทะเบียนสมัครสมาชิกวสทด้วย
มี ใช่ครับ ครับ ก็มีบูธทั้งในส่วนของ สมาคมวิศวกรรมสถานประเทศไทยเองและก็สมาคมที่เกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
ครับครับ
บัตรหมดอายุนี่ไปต่อเติมที่นั่นได้ไหมหรือไปลงทะเบียนอะไรไว้ก่อนนะ
ต่อได้นะต่อได้ลงทะเบียนครับ
ผมว่าทำครบวงจรเลย
ครับไหนๆไปแล้วฮะก็
ครั้งเดียวเลยนะครับ ฮะ
ครับ
อยู่ได้เลยนะฮะ
ครับ อันนี้ก็เป็นตอนที่เราแถลงข่าวครบรอบงาน 70 ปี แล้วก็มีการจัดสร้างพระวิษณุกรรมไปปีนี้นะครับก็เป็น
อืม ครับ
อันนี้ตัวคลินิกช่างปีที่แล้ว
คลินิกช่างนี่
ก็จะเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะก็เป็น
เป็นยังไงคลินิกช่างนี่ผมก็
บูธ
น่ารักดี
คือ ง่ายที่สุดก็คือ
ฮะ
มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับบ้านตัวเองอาการกลัวทรุด
อ่ะยกตัวอย่างเช่น
ครับ
ส่วนมากเขามาถามสถาปนิกเหมือนกันนะ
แน่นอนถามทั้งนั้นนะเจอใคร
เออ